สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะทุกคน วันนี้อากาศตอนเช้าๆก็10องศาจ้ะ ก็ถือว่าเย็นจ้ะข้างนอกเนาะ ตื่นมาก็ไม่มีแล้วทำงานบ้านพูดคุยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย นะตื่นมาก็หาเรื่องคุย โอ้ยยุงตัวเบ้อเร่อเลยข้างนอกเพื่อนๆยุงที่อังกฤษนี่ตัวเท่ายักษ์นะ แต่ว่า จอยไม่เคยเจอยุงที่อังกฤษกัดจอยทุกคน ไม่เจอแต่พอไปเมืองไทยโอ้โหเพื่อนๆเลย จอยนี่แบบผุพองน้ำหนองแบบ น้ำยิ่งเราน้ำเหลืองไม่ดีอ่ะเพื่อนๆนะก็เลยเป็นไปกันใหญ่ โอ้โหใส่เสื้อนะโอ้โห มันตัวใหญ่กว่าตัวเพื่อนๆเสื้อตัวเนี้ยมันตัวใหญ่เอาไว้คุม พุงเฉยๆเอามาคุมพุง นะ มาจะมาต่อเรื่อง น้องแอนกันนะน้องแอน ลูกสาวจอยนี่น้องแอนคือใคร FC บางท่านมาใหม่ๆยังไม่รู้นะว่าน้องแอนคือใครใช่ไหมน้องแอนคือลูกสาวจอยจ้ะน้องไมค์ก็คือลูกสาวจอยลูกสาวแท้ๆคลอดออกมาเองนี่แหละจ้ะนะ น้องที่จอยเล่าว่าน้องแอน น้องแอนกับแฟน มีแผนเนาะ ว่า จะไปเช่าห้องอยู่ด้วยกันประมาณปีหน้า อาจจะนะเพื่อนๆอาจจะคำว่าอาจจะนี่คือหมายถึงไม่แน่นอนนะคะคือความไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับไอ้นี่เพื่อนๆเศรษฐกิจนะถ้าค่าเช่าบ้านแพง น้องแอนก็ยังอยู่กับจอย แฟนน้องแอนก็อาจได้ย้ายไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาอย่างนี้นึกภาพออกไหมเพื่อนๆจอยไม่มารับใครเข้าบ้านจอยทุกคนนะเพื่อนๆนะเพราะเขาต่างคนเขาก็โตแฟนน้องแอนเขาก็มีพ่อแม่ของเขาอยู่แล้วนะมีพ่อแม่ที่เขารวยกว่าจอยคือพูดง่ายๆก็คือ แม่ของแฟนเขาอะรวยอยู่แล้วนะคะเขามีเงินเยอะเขาก็เกษียณอายุมีคนเราอะไม่รวยเขาจะมีบ้านซื้อโบสถ์ทำบ้านได้ยังไงเพื่อนๆนะ นั่นแหละจ้ะเขาก็มีห้องมีอะไรน้องแอนก็ไปมาแล้วนะ พ่อแม่เขาก็สามารถ support ลูกเขาได้นะคะไอเราก็หาเช้ากินค่ำเราก็แค่ support ลูกเราได้ถามว่ารักลูกเขยไหมก็รักนั่นแหละจ้ะทุกคนนะแต่เราไม่สามารถที่จะ support ใครได้เศรษฐกิจย่ำแย่อย่างนี้ บางท่านถามว่าทำไมไม่มาอยู่ด้วยกัน แบบครอบครัวลูกเขยลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่วันหลายๆคนมีความอบอุ่นสำหรับจอยแล้วไม่มีความอบอุ่นจ้ะนะอยู่กันแล้วทะเลาะเบาะแว้งไม่เป็นคือ มัน ไม่เป็นตัวของตัวเองเอาง่ายๆเนาะ มันไม่เป็นตัวของตัวเองนะเพื่อนๆมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่สังคมเหมือนบ้านเราเข้าใจไหมที่เนี่ยสังคมที่นี่เขาอยู่ใครอยู่มันนะคะเขาไม่ชอบมาอยู่แบบ อยู่ด้วยกันจ้ะถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันเห็นพฤติกรรม เผื่อจอยจะเห็นนิสัยแย่ๆของลูกเขยจอยอย่างเงี้ย จอยก็ไม่ชอบ หรือลูกเขยเห็นพฤติกรรมของจอยกับแอนดี้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ชอบอันไหนที่แบบว่าแย่ๆจ้ะนะทุกคนต่างคนต่างอยู่นะหาที่อยู่อาศัยกันเองได้เลยเพราะว่าน้องแอนก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว อายุอีกไม่กี่ปี2-3 ปีก็30แล้วนะทั้งสองคนเขาอะนะเขาต้องรู้จักเรียนรู้จากทุกคนที่ว่าจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เด็กหลายๆคนนี่อายุประมาณ17 18 19เหมือนน้องไม้อะ ออกไปใช้ชีวิต ด้วยตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่ นะก็ไปเช่าบ้านเรียนรู้ที่จะหาเงินหาทองเช่าที่พักเองละ นะน้องแอนนี่ยังถือว่าอยู่กับพวกจอยนานนะเพื่อนๆนะอยู่กับพวกจอยนานมากนะ อยู่จนแบบว่าจนตัวเองได้แฟนแล้วอะแต่ถามว่าน้องเขาอยากจะอยู่กับจอยตลอดไหมความคิดของน้องแอนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่กับพวกจอยตลอดเพราะว่าเขาก็อยากสร้างครอบครัวของเขาทุกคนแต่เราจะเอา สังคมวัฒนธรรมที่เมืองไทยมาใช้อยู่ที่นี่ไม่ได้นะทุกคน คือจอยก็อยากมีพื้นที่เป็นส่วนตัวลูกจอยแฟนเขาก็อยากมีพื้นที่เป็นส่วนตัวอยากมีบ้านของเขาเอง เพราะว่าเขาก็อยากมีลูกนะเพื่อนๆถ้าเขามีลูกเขาก็ต้องมีบ้านเป็นของเขาเองนั่นแหละไม่มีใครที่อยากจะอยู่กับพ่อกับแม่ขนาดจอยเป็นคนไทยนะ จอยเป็นคนไทยแท้ๆจอยมีครอบครัวจอยยังไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่เลยเพื่อนๆจอยก็อยากจะแยกกันอยู่เพราะว่าหนึ่งแยกกันอยู่หรืออยู่ใครอยู่มันเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่แบบว่า เหมือนคนอื่นเขาว่าอยู่มันขาดความรักความอุ่นไม่ใช่จ้ะนะแยกกันอยู่นี่ก็คือหมายถึงเราจะได้เติมโตนะเติมโต รู้จัก ช่วยเหลือตัวเองรู้จัก ความ อยากมั่งอยากมีเป็นของตัวเองอ่ะจากทุกคนถ้าอยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่มีนู่นมีนี่ให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรใช่ไหม แต่สำหรับจอยแล้วอ่ะจอยก็ไม่อยากแต่งงานแล้วก็ไม่อยากอยู่ในครอบครัวนะไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่หรืออยู่กับปู่กับย่านะเพื่อนๆจอยก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่กัน ผัวเมียลูกเต้าแค่นั้นน่ะนะเอาจริงๆถามว่ารักพ่อแม่รักแต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ได้พ่อแม่เราเขาก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เขานะครอบครัวจอยนะไม่เอาครอบครัวของคนอื่นมาเปรียบเทียบนะ ขนาดพ่อแม่ของจอยอ่ะเขายังไม่อยู่กับพ่อกับแม่เขาเลยพอเขามีแม่จอยเขาก็ย้ายออกมาสร้างครอบครัวจนมีจอยมีน้องชายจอยเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวจะมีพื้นฐานเหมือนกันนะทุกคนพื้นฐานของจอยพ่อแม่เขาเป็นอย่างนี้จอยก็ซึมซับพื้นฐานจากพ่อแม่จอยเขาทำกับพ่อแม่เขาน่ะถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดแต่มองในแง่ดีๆมันไม่ผิดนะการที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่มันไม่ผิดจ้ะ เพราะทุกคนก็ต้องการที่ว่าจะเติบโต สร้างรังเป็นของเราสร้างครอบครัวเป็นของเราใครจะไปอยู่เกาะพ่อเกาะแม่ จนแก่จนเฒ่าล่ะถ้าเราสร้างปุ๊บเรามีนะเรา มีจนแบบว่าเหลือเฟือเอาพ่อแม่มาอยู่ถ้าพ่อแม่อยากมาอยู่กับเราก็เอาพ่อแม่มาเลี้ยงแต่เราเอาพ่อแม่มาเลี้ยงมาอยู่กับเราได้นะเพื่อนๆคนเราอ่ะจะไปคิดให้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ว่าจะไม่รักกันไม่รักพ่อรักแม่เขารักอาจจะใครจะ มีใครบ้างจะไม่รักพ่อแม่อาจจะมีก็ส่วนน้อยแต่ที่ไม่รักพ่อแม่ตัวเองเนาะ ถ้าพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กเราก็เข้าใจนั่นแหละแต่คนไหนที่พ่อแม่ทิ้งขว้างไม่เคยดู คือคลอดออกมาก็ไม่ได้ดูแลเลยไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูอันนั้นก็เข้าใจเขาตรงจุดหนึ่งเพื่อนๆแต่จอยพ่อแม่จอยก็เลี้ยงดูจอยนั่นแหละนะ แต่แค่ว่าคนเราอะแค่ว่าภาระหน้าที่อะมันแตกต่างกันไปเราก็อยากสร้างครอบครัวสร้าง อาณาจักรลูกหลาน ของเราเองอะมั่งใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่แค่เราไม่ต้องการให้เขามาอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะคือ30นี่ก็ถือว่าอยู่กับเรานานแล้วเพื่อนๆจอยอยากให้ลูกจอย ออกไปอยู่สู่โลกภายนอกถ้าใครติดตามจอยนานๆก็จะรู้นะว่าจอยอธิบายเนี่ยจอยอยากให้ลูกสาวจอย ออกไปสู่โลกภายนอกโดยที่ว่ารู้จัก ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองรู้จักความยากลำบากค่าน้ำค่าไฟจ่ายเองค่าเช่าบ้านจ่ายเอง ตอนลำบากก็ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองจอยอยากจะให้ลูกจอย มีเขาเรียกอะไรนะ มีภูมิต้านทานที่จะสู้กับความลำบาก นะคะ ยามวันใดวันหนึ่งไม่มีพวกจอยแล้วอะเขาจะอยู่ยังไงบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านของจอยจอยก็เช่าเขาอยู่ขนาดพ่อกับแม่ก็ยังเช่าเขาเลย ไม่ใช่ว่าบ้านเป็นของบ้านตัวเองเพื่อนๆไม่ใช่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของจอยเองนะคะ จอยกับแอนดี้ก็ยังเช่าเขาอยู่เลย นะเราต้องเรียนรู้ความลำบากจ้ะจะมาเรียนรู้แต่ความสบายมันเป็นไปไม่ได้วันใดวันหนึ่งพ่อแม่ตายไปเนี่ยฮะ ตัวเองก็ต้องไปเช่าที่อื่นถ้าตัวเองเช่าที่นี่ไม่ไหวตัวเองก็ต้องไปเช่าที่อื่นการมีครอบครัวแล้วอ่ะมันต้องรู้จักดิ้นรนจ้ะทุกคนอันนี้จอยก็พูดจอยก็ถามลูกธรรมดานะแม่ถามลูกลูกแล้วลูกก็ตอบแม่ธรรมดาไม่มีการที่แบบโกรธเคืองกันเรื่องถามเรื่องพวกนี้พวกจอยชิลมากเอานิสัยสังคมที่คุยกันจ้ะนะใช้นิสัยและสังคมที่นี่เขาคุยกันคำพูดมันไม่ใช่รุนแรงคนไทยอาจจะฟังว่าแรงอยากไล่ลูกหนีมันไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ ย้อนกลับไปเขาพยายามให้ลูกเติบโต นะ ให้เขาลองไปใช้ชีวิตของเขาเองนะลองไปเช่าบ้านด้วยตัวเองว่ามันลำบากขนาดไหนยาม พ่อแม่ก็ยังลำบากอย่างเงี้ยนะหรืออยากให้ลูกลำบากมากไม่ใช่แต่ว่า อะไรก็พ่อแม่พ่อแม่มันเป็นไปไม่ได้แต่พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตแล้วลูกก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตวันใดวันหนึ่งก็ต้องจากกันนะทุกคนถามเหมือนจอยยึดติดไหมกับเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักเนี่ยนะ เมื่อก่อนจอยไม่เข้าใจนะจอยยอมรับไม่ได้เลย จอยจะยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างขาดแม่ก็ไม่ได้ขาดพ่อก็ไม่ได้ แต่มานั่งมานอนคิดนะว่าความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะเพื่อนๆนะ เราไม่สามารถที่จะยึดเขาไว้หรือยึดสิ่งของสิ่งนั้นมาเป็นของเราได้ตลอด แม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งผัวแม้กระทั่งพ่อแม่แม้กระทั่งชีวิตเรา แม้กระทั่งสิ่งที่ว่าเรารักมากมายเพื่อนฝูงนะเราไม่สามารถที่จะเอากลับไปกับเราได้ จอยจะรักสามีจอยขนาดไหนถึงเวลามันก็ต้องจากกัน นะเพื่อนๆมันมาอยู่กันแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ขนาดตัวเราเองสามีลูกเราอะรักเราขนาดไหนสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากสิ่งของสมมติถ้าจอยสร้างบ้านสร้างอะไรมาอย่างเงี้ยมีนะเราก็เอาไปไม่ได้ นะ มันก็ไปไม่ได้สักอย่างลูกก็เหมือนกันเรารักเขาเรามีเขาเราคลอดเข้ามา เราจะมายึดให้เขาอยู่กับเราตลอดเวลาตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่ นะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาไม่จากไปก่อนเราเราก็จากไปก่อนเขาเขาก็ต้องมี ชีวิตเป็นของเขาเอง มีหน้าที่ที่เขาต้องไปถ้าเขาแต่งงานมีครอบครัวมีแฟนเขาก็ต้องไปแบบสร้างเอาไว้นี่ไม่ได้ให้พวกจอยนะสร้างเอาไว้ให้ลูกเขาเอง สร้างไว้ให้ลูกเขาเองจอยไม่จำเป็นที่จะต้องให้ลูกมาสร้างให้จากชีวิตจอย จอยอยู่ได้ทุกวันนี้กินมีงานทำมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่โดยที่จอยไม่ไปนั่งขอทานไม่ต้องไป ขอใครเงี้ยจอยมีความสุขแล้วนะถึงว่าจอยไม่มีเงินเยอะไปเที่ยวตรงนู้นเที่ยวตรงนี้หรือทำในสิ่งที่แบบคนอื่นเขาทำอ่ะ คือจอยก็สามารถที่ว่ามีความสุขได้เพื่อนๆนะ แต่ถ้ามีโอกาสรวยก็อยากทำทุกๆสิ่งในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเงินมันก็สำคัญไม่ใช่มันไม่สำคัญเราก็เพราะมันสำคัญเนี่ยถึงทำงานกันทุกวันนะถึงถ้าเงินไม่สำคัญคงจะไม่มีจอยคงไม่มีที่อยู่คงเป็นคนเร่ร่อนละนะ แต่พูดถึงอ่ะ เราก็คิดแค่ว่าเรามีแค่นี้ แล้วก็ทำแค่นี้ เราจะไปคิดว่าโอ้คนนู้นคนนั้นคนนี้เขามีคนนู้นคนนั้นเขามีพื้นฐานไม่เหมือนกันทุกคน นี่เราจอยพยายามที่จะทำให้ลูกจอยรู้จักออกไปข้างนอกแล้วเติบโตแต่เขาก็คิดกันแล้วแหละแต่แฟนเขาอะคนคิดเนาะ แฟนลูกจอยอะ จอยก็เพราะว่าแฟนเขาอะนะปีหน้านี่ก็จะหมด สัญญาการเช่าที่เขาเช่าที่ลีดอะจะหมดสัญญาการเช่าแล้วทีนี้เขาก็ได้งานใหม่ คืองานก็อยู่ใกล้ๆเมืองยอร์กแล้วทีเนี้ยแฟนน้องแอนเนี่ยคิดดีอย่างหนึ่งคืออยากจะเช่าที่เมืองยอร์กหนึ่งอะนะ ขับรถไปทำงานก็ไม่ได้ไกลมากอันนี้ไปกับ2 ชั่วโมงทุกวันนะแฟนน้องแอนเนี่ยขับรถตั้งแต่ตรงที่เขาอยู่ไปที่ทำงานเขาไปกับ2 ชั่วโมงกว่าทุกวันนะ แล้วทีนี้ตั้งแต่น้องแอนนะไม่ค่อยคิดอะไรอยากจะอยู่ที่ลีดมันถูก ลีดถูกจริงคุณถ้าคุณทำงานน่ะคุณก็ขับรถมันก็ไกลเหมือนเดิมไหนจะค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่มันก็แพงเหมือนเดิม จอยยังคิดว่าแฟนน้องแอนในความคิดดีจอยพูดกับพี่แอนดี้อยู่ นะ คือมีหัวสมองกว่าลูกเรา ลูกเรานี่อยากไปอยู่ตรงถูก ตรงถูกแต่ว่า area ไม่ดี การเดินทางมาทำงานไกลนะคะ area ไม่ดีไม่พอการเดินทางมาทำงานไกล มันก็ไม่มันก็หักลบคูณหารแล้วมันก็ พอๆกันนะจะแพงนะ ก็คือให้เขาเช่าแถวเขาไม่อยากจะอยู่ที่ในหมู่บ้านนี้ น้องแอนไม่อยากจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ก็ไปอยู่ตรงแถวยงแถวยอร์กอยากไปตรงแฟนตัวเองอยากไปก็ไป แต่ที่ยอร์กอ่ะมันก็ยังดีแต่มันไม่ไกลจากที่ทำงาน ความคิดของจอยอ่ะจอยก็เห็นด้วยกับแฟนของลูกนะคะ เพื่อนๆจอยก็เห็นด้วยจอยไม่ได้ว่าไปคัดค้านเขานะเพราะจอยไม่มีสิทธิ์จะไปคัดค้านเขา แต่จอยก็เห็นด้วยที่ความคิดของแฟนน้องแอนคิดอย่างนั้น เพราะว่ายังไงมันก็ยังไม่ไกลมากนะเพื่อนๆ นั่นแหละ จอยก็มาพูดให้เข้าใจจ้ะนะ จอยอยากให้ลูกถามลูกอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจอยอะไล่ลูก แต่คนเรามันต้องถามกัน เพราะอนาคตของเขามันก็ต้องย้ายอยู่ดีเพื่อนๆนะมันก็ต้องแยกตัวออกไป จะให้เขาไม่ให้ลูกเขยมาอยู่กับจอยจอยก็รับไม่ได้จะรับไม่ได้หมายถึง จอยไม่ชอบให้คนมาอยู่กับจอยเยอะๆเพื่อนๆนะจอยกลัวจะเห็นต่างคนต่างเห็นนิสัย สิ่งแย่ๆของกันและกันจอยอาจจะเห็นนิสัยแย่ๆของเขาจอยอาจจะ มองหน้ากันไม่ติดเลยก็ได้ เหมือนเขา เห็นนิสัยที่ว่าเขาไม่ชอบแล้วจอยแสดงออกเงี้ยพ่อบอก แล้วเห็นแอนดี้แสดงออกอย่างเงี้ย เขาอาจจะรับไม่ได้นะเพื่อนๆนะแสดงออกเหมือนกับพวกจอยเป็นคนที่แบบ อยู่แบบสบายๆของพวกจอยที่มีคนอื่นมาอยู่มันจะกดดันเพื่อนๆนะนั่นแหละจ้ะ นอนค้างชั่วครั้งชั่วคราวได้ แต่จะมาอยู่ด้วยกันเลยมันเป็นไปไม่ได้จ้ะจอยนี่แหละขอ goodbye ก่อนจะไม่ได้นะ อยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ แค่ลูกเรายังทะเลาะกันเลยนะภาษาอะไรคนอื่นนะเพื่อนๆฮะคนในบ้านผัวเมียยังทะเลาะกัน ลูกเรายังมี การขัดแย้งกันภายในครอบครัวเลยแล้วนับภาษาอะไรบุคคลที่สามทางที่ดีคนเราก็คือให้เขาไปเติบโตสร้างรังของพวกเขาเองยังไงเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็สร้างรังนะเพื่อนๆนะอาจไม่ใช่ปีหน้าอาจยังไม่ย้ายออกก็อาจจะปีถัดไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะโอเคเนาะเพื่อนๆเนาะก็เอามาอธิบายให้เข้าใจกันตรงนี้จ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย